อันตรายจากการนอนกรน วิธีแก้บวกวิธีการรักษา เมื่อคืน ลูกชายไปต่างจังหวัดกับเพื่อนร่วมงาน นอนพักห้องเดียวกัน เจอเพื่อนร่วมห้องนอนกรนเสียงดังทั้งคืน ลูกชายจะต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดกับเพื่อนร่วมงานคนนี้อีกหลายครั้ง จะทำยังไงถึงจะแก้ไขอาการนอนกรนของเพื่อนร่วมงานได้บ้าง
การนอนกรนเกิดจากอากาศผ่านทางเดินหายใจที่แคบลง ทำให้เกิดการสั่นของโคนลิ้นและเพดานปาก จึงเกิดเสียงกรนขึ้นมา
เคยได้ยินมาว่าการนอนกรนเป็นอันตรายด้วยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนร่วมงานของลูกชายกรนมากแค่ไหน แล้วกรนขนาดไหนถึงอันตรายคะ
การที่อากาศผ่านได้ยากมากๆ จนเกิดภาวะขาดอากาศ โดยมีอาการสะดุ้งตื่นบ่อยๆ โดยทั่วไป หากมากกว่า 5 ครั้งใน 1 ชั่วโมง แบบนี้ถือว่าเป็นโรคที่ต้องรักษา ทางการแพทย์เรียกว่า การหยุดหายใจขณะหลับ หรือ Obstructive Sleep Apnea การนอนกรนนี้มีข้อเสียตรงที่ เมื่อการกรนเกิดจากการที่อากาศผ่านทางเดินหายใจที่แคบ ทำให้ร่างกายได้รับอากาศน้อยกว่าปกติ เมื่อร่างกายมีภาวะขาดอากาศขณะนอนหลับ เลยทำให้นอนหลับไม่สนิท จึงรู้สึกอ่อนเพลีย หรือง่วงนอนตอนกลางวัน เกิดอาการไม่สดชื่น บางคนมีอาการเจ็บคอตอนตื่นนอนด้วย และทำให้คนที่นอนข้างๆคนที่นอนกรนเนี่ยหลับไม่สนิท
แบบนี้ทรมานแย่เลย คนที่นอนข้างๆต้องมาทนรับกรรมจากเพื่อนที่นอนกรนข้างๆ แล้วจะมีวิธีแก้การนอนกรนได้ยังไงบ้างคะ
ขอแนะนำ4วิธีแก้การนอนกรน ดังนี้ครับ 1. เปลี่ยนท่านอน อย่างการนอนตะแคง ต้องหาหมอนข้างมาดันหลังไว้ เพราะท่านอนหงาย จะทำให้ลิ้นตกไปด้านหลัง เกิดการปิดกั้นทางเดินหายใจได้ง่าย 2. ลดความอ้วน เนื่องจากว่าคนอ้วนจะมีเนื้อบริเวณคอมากกว่าปกติ ซึ่งอาจจะไปเบียดทางเดินหายใจเวลานอน ทำให้นอนกรนง่ายกว่าปกติ 3. งดเหล้าบุหรี่ก่อนนอน 4. ทำความสะอาดเครื่องนอน โดยเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้ หากมีฝุ่นมากๆจะทำให้ผนังจมูกบวมได้ เกิดเสียงกรนเวลานอนได้ นี่คือ 4 วิธีแก้การนอนกรนครับ ถ้าลองทำทุกวิธีแล้ว ยังนอนกรนมาก นอนหลับไม่สนิทอีก หรือมีอาการสะดุ้งตื่นเพราะขาดอากาศ แบบนี้ควรมาพบแพทย์เพื่อทำการรักษาแล้วล่ะครับ
อยากรู้ว่าคุณหมอจะรักษาโรคนอนกรนยังไง
คุณหมอจะใช้อุปกรณ์เสริม เช่น เครื่องช่วยหายใจแรงดันบวก โดยเครื่องจะอัดอากาศ เพื่อถ่างทางเดินหายใจให้ขณะนอนหลับ ซึ่งผู้ป่วยต้องครอบหน้ากากต่อกับเครื่องในขณะนอนหลับ อีกวิธีการรักษา คือ การผ่าตัด โดยการตัดเนื้อเยื่อในส่วนที่ขวางทางเดินหายใจขณะนอนหลับ เช่น เยื่อบุโพรงจมูก ลิ้นไก่ เพดานอ่อน โคนลิ้น เป็นต้น ซึ่งต้องทำโดยแพทย์เฉพาะทางเท่านั้นครับ เป็นแพทย์ที่มีความชำนาญและมีประสบการณ์
นอนกรนนี้อันตรายเหมือนกันนะคะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลที่นำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ